ระบบแลกเปลี่ยนยาเม็ดรากฐานขอแสดงความยินดีท่านใช้600,000แต้มไวไลเพื่อแลกเปลี่ยนยาเม็ดรากฐานอาณาจักรแห่งการเข้าสู่เต๋า1เม็ด สำเร็จผนึกพระพุทธเจ้าย่อ อาณาจักรแห่งการเข้าสู่เต๋าขั้น9ตอนนี้ข้ามีผนึกปรมาจารย์สวรรค์ผนึกพระพุทธเจ้าเจตจำนงแห่งดาบระดับ5หัวใจแห่งดาบไร้พ่ายพลังไข่มุกมังกรธรรมชาติแห่งเต๋าเพลิงหนานมิงหลี่คุณสมบัติแห่งจักรพรรดิกายทรราชแห่งสวรรค์รูปแบบที่1มีบัฟในการต่อสู้แค่ระดับ9เองซึ่งมันน้อยเกินไป เข้ามา นายท่านข้าเพิ่งได้รับข่าวมาในระหว่างการต่อสู้จากนิกายอินทรีทองคำอัจฉริยะของตระกูลฉินหลายร้อยคนถูกสังหารและบาดเจ็บ80คนขอรับนายน้อยรองเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากใช้วิชาลับอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้างพลังในการต่อสู้ของเขาตอนนี้ยังอาการสาหัสนักเจ้าเด็กโง่นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสงั้นเหรอ จอมปีศาจพิโรธแล้วหืม นั่นมัน ผนึกปรมาจารย์สวรรค์มันคืออะไรงั้นเหรอสายเลือดของปรมาจารย์สวรรค์แห่งเต๋าถือว่ามีหน้าที่ในการกำจัดปีศาจและปกป้องเต๋าเป็นหน้าที่ของตนมีเพียงผู้ที่มีคำสอนแห่งเต๋าอันลึกซึ้งเท่านั้นที่จะสามารถควบแน่นผนึกปรมาจารย์สวรรค์ได้ผู้ที่มีผนึกปรมาจารย์สวรรค์นี้ยังได้รับความเคารพนับถือในฐานะปรมาจารย์แห่งสวรรค์และถือเป็นหนึ่งในผู้นำทางจิตวิญญาณของลัทธิเต๋าด้วยอ๋อไม่เข้าใจอะหา เพียงแต่ ทำไมจู่ๆเขาถึงได้เรียกกองทัพมากมายขนาดนั้นออกมากันล่ะหรือว่าเขาคิดจะสังหารราชบุตรอีก2คนและบังคับให้จักรพรรดิหกวิถีสละบัลลังก์นายท่านจะไม่ลองทบทวนดูอีกสักหน่อยหรือขอรับที่จะล้างบางนิกายอินทรีทองคำเช่นนี้ข้าก็รู้สึกดีอยู่หรอกแต่ผลที่ตามมาน่าจะลำบากนักขอรับไหนจะจักรพรรดิหกวิถีอีกเราจะอธิบายให้ฝ่าบาทฟังยังไงล่ะขอรับ แล้วทำไมข้าต้องไปอธิบายให้กับเขาฟังด้วยตอนนี้เขาเป็นคนต้องขอร้องข้าด้วยซ้ำอย่าว่าแต่ทำลายนิกายอินทรีทองคำเลยต่อให้ข้าทุบวังเขาเขาก็ยังต้องอดทนทำไมล่ะ คิดสิคิดสิเจ้าหัดใช้สมองของตัวเองบ้างพวกเจ้าไม่คิดว่ารางวัลจากจักรพรรดิหกวิถีนั้นมันจะไม่เยอะไปหน่อยหรอคือว่าใช่มีบางอย่างผิดปกติสองราชบุตรอยู่กับเขามาตั้ง15ปีระหว่างนั้นคงทำอะไรได้มากมายเชียวละแต่สุดท้ายแล้วต้องการทหารก็ไม่มีทหารต้องการอำนาจก็ไม่มีอำนาจต้องการอาณาเขตก็ไม่มีอาณาเขตอีกเป็นราชบุตรเหมือนกันแต่กลับได้รับการปฏิบัติที่แตกต่างกันมากจริงๆเรื่องนี้มันแปลกจริงด้วยเห็นได้ชัดเลยว่าจักรพรรดิหกวิถีกำลังสนใจในตัวท่านและผลักดันให้เป็นผู้สืบทอดของเขาที่พี่สาวตรงฟางพูดนั้นก็มีเหตุผลนะ หัดคิดในมุมอื่นบ้างสิ นายท่านงั้นมุมมองของท่านคือคนที่มองในชั้นแรกก็จะคิดว่าจักรพรรดิหกวิถีคิดจะมอบบัลลังก์ให้กับข้าผู้ที่คิดว่าตนเองฉลาดก็จะเห็นในชั้นที่สองว่าจักรพรรดิหกวิถีต้องการสร้างวีรบุรุษรุ่นเยาว์เพื่อหลอกให้คนหนุ่มสาวหลงไหลในการต่อสู้ในสนามรบที่กำลังจะเกิดขึ้น และคนฉลาดอย่างแท้จริงจะมองเห็นในชั้นที่สาม ชั้น3คืออะไรหรือขอรับจากพันหกวิถีต้องการใช้ข้าเพื่อดึงเอาตระกูลฉินมาผนึกกำลังยึดครองต้าเซียนายน้อยจะบอกว่าที่จักรพรรดิหกวิถีให้รางวัลขนาดนี้ก็เพื่อดึงดูดตระกูลฉินมาร่วมมือกับราชวงศ์หยินเย่าหรือขอรับก็อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะยังมีชั้นที่4ด้วยการก่อตั้งราชวงศ์หยินเย่านั้นไม่ได้ดีเท่าราชวงศ์ต้าเซียดังนั้นจึงต้องเร่งแก้ไขด่วนและข้าในตอนนี้ถือเป็นที่น่าเคารพของกองทัพในได้รับคุณหลุน 80% หากได้รับการช่วยเหลือเหล่านั้นจะช่วยบรรเทาความกดดันของราชวงศ์หยินเย่าได้อย่างมากเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาถูกแทงข้างหลังและมุ่งความสนใจไปที่การพิชิตต้าเซีย อย่างนี้นี่เองถ้าข้าคาดไม่ผิดแล้วก็จักรพรรดิหกวิถีอาจจะคิดไปถึงชั้นที่5ก็ได้เหตุผลที่เขาถือข้าไว้สูงขนาดนั้นเพียงแค่เพราะราชบุตรอีก2คนนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าดังนั้นจึงบีบให้พวกเขาไปร่วมมือกันเพื่อทดสอบข้าข้าเชื่อว่าอีกไม่นานเขาจะมอบอำนาจทางการทหารให้แก่ราชบุตรอีก2คนนะในขณะที่พวกเขาหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งพวกเขาจะทำงานอย่างหนักเพื่อขยายอาณาเขตของพวกเขาโอ้เข้าใจแล้วตราบใดที่กษัตริย์ยังไม่สิ้นพระชนเจ้าจะได้เป็นราชบุตรตลอดไป นิกายอินทรีทองคำเรียนท่านราชบุตรที่3คือนิกายอินทรีทองคำแล้วขอรับ ข้าอย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว อย่าให้เหลือไว้สักคน ทำไมจะต้องให้ข้าออกคำสั่งซ้ำหรือไง ตามบัญชาขอรับ นี่คือนายท่านที่พวกเรารู้จักจริงเหรอเมื่อก่อนเขาเป็นแค่คนงี่เง่าชอบกวนประสาทชาวบ้านไปทั่วนี้กลายเป็นผู้เป็นคนขึ้นขนาดนี้ได้ยังไงอย่ามาถามข้าข้าก็ไม่รู้ พวกเจ้าเป็นใคร ฆ่าพวกมันให้หมดแย่แล้วรีบไปรายงานท่านประมุข ท่านประมุขท่านประมุขแย่แล้วขอรับเจ้าตื่นตระหนกอะไรกัน จำไว้ต่อให้นิกายอินทรีทองคำของเราจะเป็นถึงกองกำลังระดับรองแต่เราก็เพิ่งจะพ่ายแพ้มานะยังมีสาวกอีกหลายหมื่นคนภายใต้สังกัดของเราข้าประมุขนิกายและผู้อาวุโสของนิกายสูงสุดก็ยังมีนำซ้ำเบื้องหลังของเรายังมีตระกูลเจี้ยนซานที่โด่งดังอีกท่านประมุขเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับราชบุตรที่3ฉินเฟิงบุกมาที่นี่พร้อมกับกองกำลังชุดเกราะทมิฬนับแสนทั้งยังมีมังกรหิมะนับพันตัวคอยเบิกทางพวกเขาชักดาบและฆ่าฟันพวกเราทันทีภายในพริบตาเลยขอรับเฮ้ออะไรนะฉินเฟิงเขาไม่ได้แปรพักจากตระกูลฉินตั้งแต่7 ปีก่อนแล้วเหรอตอนนี้เขาไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาของตระกูลฉินแล้วนี่ ข้าไม่ทราบขอรับ หยุดนะ ฉินเฟิงนิกายอินทรีทองคำของเรามีความคับแค้นต่อตระกูลฉินแต่เจ้าฉินเฟิงมีอะไรด้วยกันล่ะตอนนี้เจ้าเป็นคนของราชวงศ์หยินเย่าแล้วนะหากเจ้ามาช่วยล้างแค้นให้กับตระกูลฉินแห่งราชวงศ์ต้าเซียอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้เจ้าจะไม่ถูกในประเทศอีกเหรอท่านบอกว่าข้ามาแก้แค้นให้กับตระกูลฉินเหรอเหตุผลที่ข้ามาที่นี่ก็เพราะว่านิกายอินทรีทองคำบดบังการไหลเวียนของลมปราณและทำลายฮวงจุ้ยที่ยอดไผ่เขียวของข้าต่างหากล่ะเหรอ ฉินเฟิงถึงเจ้าจะมีปัญญาสังหารเราได้แต่ข้าก็มีความสามารถสังหารเจ้าได้เช่นกันเชื่อไหมว่าข้าจะฆ่าเจ้าได้ก่อนข้าไม่เชื่อหรอก งั้นเหรอ งั้นก็จงดูนี่ซะดูให้เต็มตา ฮิฮิ <laughs> เอ๋นี่มันบังเอิญไปไหมเนี่ย ข้าก็มีเหมือนกัน นี่มัน
นี่มัน
ผีหลอกว้ายนี่แล้ว เฮ้อผีกลัวผีเนี่ยนะ ผีสาวทั้งหลายอย่ารีบหนีไปไหนข้าน่ารักจะตายไป <laughs> เอ๋ กลยุทธ์ที่ดีที่สุดก็คือการหนี จะรีบไปไหนหรอข้าสวยไม่ถูกใจเจ้าเรื่องไงกันเฮ้อ กฎของบ้านใหม่หลังนี้ผู้เจ้าจำได้หรือเปล่าจำได้เจ้าค่ะ
จำได้เจ้าค่ะ
ไหนลองท่องให้ข้าฟังสิกฎของบ้านข้อที่หนึ่งไม่ว่านายน้อยจะพูดอะไรก็ถูกเสมอกฎของบ้านข้อที่สองถ้านายน้อยผิดก็ให้กลับไปดูข้อแรก ดีดีมากดีมากเพื่อจดจำให้ลึกซึ้งถึงเซลล์สมองจงท่องใหม่ซ้ำๆอีก 9,999 ครั้ง นิกายสีทองคำเมื่ออยู่ต่อหน้ากองทัพถ้ามีนับแสนก็เป็นเพียงลูกแกะที่รอวันโดนเชือดพี่12ตนยังพ่ายแพ้กับเสี่ยวไปส่วนพี่สาวตรงฟางที่อาศัยมรดกของแม่มดสีน้ำเงินก็สามารถเอาชนะประมุขของนิกายสีทองคำได้อย่างง่ายดายแต่ว่าการมาเยือนระดับสูงเช่นนี้คงดึงความสนใจจากผู้คนได้ไม่น้อยหากเราไม่สามารถต่อสู้และตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วก็คงไม่ง่ายเลยที่จะทำลายล้างนิกายสีทองคำได้เมื่อกำลังเสริมมาถึงกฎของบ้านข้อที่หนึ่งไม่ว่านายน้อยจะพูดอะไรก็ถูกเสมอ เจินเจินเหลียนเหลียนไอไอออกมาสิ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้ออกมาแล้วกลัวกลัว ขอบเขตอาณาจักรหวนคืนสู่หนึ่งขอบเขตอาณาจักรหวนคืนสู่หนึ่งนั้นเป็นขอบเขตยิ่งใหญ่ที่เหนือกว่าอาณาจักรไร้ตัวตนบ่งบอกว่า 99 หวนคืนสู่หนึ่งทะเลโอบล้อมแม่น้ำทุกสายหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอาณาจักรดวนจักรพรรดิตราบใดที่ 99 หวนคืนสู่หนึ่งและรวบรวมทุกสิ่งเข้าด้วยกันได้เจ้าก็จะสามารถเข้าสู่อาณาจักรเสมือนจักรพรรดิและท้าทายตำแหน่งจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้อาจกล่าวได้ว่าจากหวนคืนสู่หนึ่งนี้เป็นพลังการต่อสู้ระดับสูงสุดในสมัยโบราณอย่างแน่นอนผู้ฝึกผีหรือนี่เดี๋ยวสิเหตุการณ์ความปั่นป่วนครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในแดนลับคุณหลุนครั้งล่าสุดที่มีหัวขโมยผลึกเซียนมีบันทึกเอาไว้ว่าฆาตกรคือผีหญิงจำนวนมากที่ออกมาขโมยของจากกองกำลังหลักทั้งหมดไปสุดท้ายแล้วฉินเฟิงก็ปรากฏตัวเล่ากับเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมจากสวรรค์จนสามารถเอาชนะผีสาวเหล่านั้นและช่วยเหลือผู้คนเอาไว้ได้ หรือว่าเขาเป็นจอมโจรที่จับขโมย ตาแก่เจ้าชักจะรู้มากเกินไปแล้วนะถึงรู้ไปก็เท่านั้นล่ะคนตายไม่มีสิทธิ์พูดอะไรอยู่แล้ว เจินเจินไอไอเหลียนเหลียนทำให้ตาแก่นี่หุบปากไปตลอดกาลสิหลังจากกลับไปแล้วผู้เจ้าจะสูบปานหยางเท่าไหร่ก็ย่อมได้จะสูบเท่าไหร่ก็ย่อมได้งั้นเหรอได้เลย แย่แล้วจะหนีไปไหน เดี๋ยวสิราชบุตรที่สามนี่คือนิกายสีทองคำที่ข้าดูแลมานับพันปีตราบใดที่เจ้าปล่อยข้าไปทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ของเจ้า ถ้าเจ้าตายมันก็เป็นของนายท่านอยู่แล้ว นายท่านเราทำงานดีกันขนาดนี้ต้องให้รางวัลเราไหมเจ้าคะใช่ใช่ใช่รางวัลรางวัล วันวันในหัวของพวกเจ้าคิดแต่เรื่องนี้กันหรือไงขอแสดงความยินดีท่านในช่วงชิงโอกาสของผู้ถูกเลือกระดับตำนานได้รับ5 ล้านแต้มไวไลท์ โอกาสเหรอ นายท่านไม่ได้จริงเหรอ นายท่านไม่พูดก็แปลว่าตกลงนะเจ้าคะ นายท่านพวกเราขอหม่ำแล้วนะ พวกเจ้าต้องเหลือไว้ข้าบ้างนะ ฮิฮิฮินายท่านอยู่ตรงหน้าของเราทั้งที จะให้ทนไหวได้ไงกันล่ะ รักนายท่านที่สุดเลย เอาเธอพวกเจ้ามีความสุขกันก็ดีแล้วล่ะ หรือว่านิกายสีทองคำคือหนึ่งในดันเจี้ยนของน้องรอง พอไปชื่อดันเจี้ยนได้สมบัติก็จะปรากฏออกมา น้องรอง เจ้าต้องเชื่อพี่นะ พี่นะเป็นห่วงเจ้าที่สุดแล้ว พี่แค่มาช่วยแก้แค้นให้กับเจ้าเท่านั้นเอง <laughs> ขอแสดงความยินดีท่านในช่วงชิงโอกาสของผู้ถูกเลือกระดับตำนาน ได้รับโอกาสสุ่มรางวัล โอกาสบ้าอะไรล่ะ นี่คือรางวัลของข้าต่างหากล่ะ ระบบข้าต้องการสุ่มรางวัล ขอแสดงความยินดี ท่านได้รับสมบัติสวรรค์โดยกำเนิด ขวดแสงจันทร์เทียนเป่า ขวดแสงจันทร์เทียนเป่า สามารถดูดซับของเหลวลึกลับจากแสงจันทร์และเปลี่ยนเป็นยาอายุวัฒนะที่ไร้ขีดจำกัดได้ ยาอายุวัฒนะที่ไร้ขีดจำกัด นั่นก็หมายความว่าข้าสามารถทำธุรกิจค้าขนส่งผลเต๋าได้ในอนาคตสินะ อะตระกูลเจี้ยนซานที่โด่งดัง เสร็จหรือยัง อิ่มหนำสำราญสุดๆไปเลยเจ้าค่ะ นายท่านสุดยอดไปเลย เสร็จแล้วก็กลับไปได้แล้ว ข้ายังมีเพื่อนต้องไปหา นายท่านว่ายังไงก็ว่างั้นแหละเจ้าค่ะ นายท่านคราวหน้าถ้ามีเรื่องดีๆแบบนี้อีก ห้ามลืมพวกเรานะเจ้าค่ะ ยายผู้หญิงนิสัยเสียพวกนี้นี่ ไม่เหมือนนายท่านของข้าเลยที่ในใจยังคิดเรื่องธุรกิจอยู่เลย เรียนพระราชบุตรที่3สาวกทั้งหมดของนิกายสีทองคำถูกจัดการเรียบร้อยแล้วขอรับ ดีมาก เมื่อกี้นี้พวกเจ้าเห็นอะไรบ้าง เมื่อสักครู่กองทหารชุดทมิฬและทหารมังกรหิมะหลายพันคนทำตามคำสั่งของราชบุตรอย่างเต็มที่ โดยไม่เหลือคนของนิกายสีทองคำไว้แม้แต่คนเดียวขอรับ ไม่ใช่ ข้าน้อยเห็นกับตาว่าประมุขแห่งนิกายสีทองคำถูกสังหารโดยกองกำลังของเราไม่ผิดแน่ขอรับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ข้ายังไม่ได้ถามชื่อพวกเจ้าเลยนี่ เรียนในท่านราชบุตร ข้าน้อยมีนามว่ามู่เซินขอรับ ทหารม้ามังกรหิมะของเราไร้นามมีเพียงรหัสเท่านั้น ข้าน้อยรหัสหนึ่งขอรับ ข้าไม่ชอบเรียกใครด้วยรหัส จากนี้ไปเจ้าจะถูกเรียกว่าเฉิงซุนแล้วกัน ขอรับ จากนี้ไปข้าน้อยชื่อว่าเฉิงซุน ข้ามีตาประทับที่ช่วยเพิ่มพลังในการต่อสู้ได้ ไม่รู้ว่าพวกเจ้าทั้งสอง ตาประทับท่าเสียน เราเต็มใจที่จะถวายความภักดีแด่ราชบุตรที่3ขอรับ หากพวกเราทรยศก็ขอให้ดาบนับหมื่นเล่มทิ่มแทงพวกเราได้เลยขอรับ ข้ารับรู้ถึงความตั้งใจของพวกเจ้าแล้ว นี่มัน พลังมันสูงขึ้น5 เท่าเลย ขอบพระคุณขอรับท่านราชบุตรที่3ฉินเฟิง ย่อ ใครกันที่กล้ามาทำร้ายท่านราชบุตรที่3ของเรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขารู้จักนะ เอานี่มันพี่เจี้ยนของข้านี่นะทำไมเพิ่งจะมาหลังจากที่พวกเขาตายไปหมดแล้วล่ะฉินเฟิง เจ้าก็รู้นี่ว่านิกายสีทองคำเป็นนิกายในสังกัดของตระกูลเจี้ยนซานแต่เจ้าก็ยังทำเช่นนี้ คิดจะประกาศสงครามกับตระกูลของข้าหรือไง ดี งั้นข้าก็จะฆ่าเจ้าเดี๋ยวนี้ละนายน้อยช้าก่อนขอรับ การเคลื่อนไหวใหญ่ขนาดนี้ใครมาอีกล่ะเนี่ย การแสดงกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว แย่มากฝ่าบาทฉินเฟิงเป็นฆาตกรบ้าเลือดหากไม่สังหารก็คงไม่เพียงพอจะดับความโกรธเคืองของประชาชนหากไม่สังหารก็คงจะไม่เพียงพอให้ประชาชนพึงพอใจหากไม่สังหารก็คงไม่เพียงพอที่จะรักษากฎของชาติจบแล้วงั้นหรือแม้ว่านิกายสีทองคำจะสูญเสียผู้โสมากมายด้วยน้ำมือของตระกูลฉินไปเมื่อไม่นานมานี้ มีผู้แข็งแกร่งระดับขอบเขตอาณาจักรหวนคืนสู่หนึ่งอยู่แถวนี้ด้วยหรือไม่จริงนะข้าสัมผัสได้ถึงลมปราณของขอบเขตอาณาจักรหวนคืนสู่หนึ่งอย่างชัดเจนแต่ไม่เห็นจะมีใครเลยนี่นะ มองหาอะไรกันอยู่นะนี่คือรางวัลของข้านะบนข้อมือของเจ้ากระต่ายนี่อาวุธวิญญาณนี่นะ ฝ่าบาทฉินเฟิงเพิกเฉยต่อกฎหมายของราชวงศ์หยินเย่ว์ของเราเช่นฆ่าผู้คนในหยินเย่ว์อย่างไม่ใยดีแม้ว่าเขาจะเป็นราชบุตรแต่กลับไร้ซึ่งความอดทนอดกลั้น ฝ่าบาทโปรดให้ความเป็นธรรมด้วยขอรับ เจ้าบ้าสี่คนนี้สร้างแต่ปัญหาให้ข้าจริงๆเลยสินะ ตอนนี้ราชวงศ์หยินเย่ว์กำลังเผชิญหน้ากับกองกำลังจากภายนอกเทพจันทรากับหลันโมก็ยังเป็นเสาหลักระดับสูงแห่งหยินเย่ว์ถ้าผู้นางสนับสนุนอยู่ข้างฉินเฟิงเราจะเคลื่อนไหวตามใจชอบได้อย่างไรอีกอย่างตอนนี้ฉินเฟิงก็ได้รับความโปรดปรานจากกองกำลังโบราณกว่า 80% ถ้าเขาถูกลงโทษจริงๆกองกำลังโดยรอบราชวงศ์หยินเย่ว์คงมาโจมตีเพื่อแก้แค้นให้กับฉินเฟิงนะยิ่งไปกว่านั้นการที่ฉินเฟิงแก้แค้นนิกายสีทองคำให้กับตระกูลฉินก็แปลว่าเขายังมีความสัมพันธ์กับตระกูลฉินอยู่ถ้าข้าจัดการได้อย่างเหมาะสมตราบใดที่สามารถดึงตระกูลฉินมาอยู่ฝ่ายนี้ได้ในตอนที่ต้องต่อสู้กับราชวงศ์ตาเซียผู้คนต้องสับสนนะ อย่างไรก็ตามบ้านเมืองมีกฎหมายฉินเฟิงบุกเข้ามาทำลายนิกายสีทองคำอย่างโจ่งแจ้งเกินไปหากเขาไม่ได้รับการลงโทษเลยแล้วต่อไปใครจะเชื่อเราในราชวงศ์หยินเย่ว์ล่ะมันจะไม่ยุ่งเหยิงไปมากกว่าเดิมหรอ ฉินเฟิงนี่มันเรื่องอะไรกันนะก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกเพราะนิกายสีทองคำของท่านบดบังการไหลเวียนของปานและทำลายห่วงจุ้ยของยอดไผ่เขียวของข้าข้าจึงมาทำลายทิ้งก็แค่นั้น ไอ้เจ้าบ้านี่ถ้าจะหาข้อแก้ตัวที่มันสมเหตุสมผลกว่านี้หน่อยไม่ได้เลยหรือไง องค์จักรพรรดิท่านเห็นแล้วใช่ไหมว่าฉินเฟิงไม่ได้สำนึกกับความผิดเลยสักนิดเขาไม่สมควรที่จะเป็นราชบุตรอีกต่อไปหากไม่สังหารก็คงไม่เพียงพอจะดับความโกรธของประชาชนหากไม่สังหารก็ไม่เพียงพอให้ความพึงพอใจแก่ประชาชนหากไม่สังหารก็คงไม่เพียงพอที่จะรักษากฎหมายของบ้านเมืองใช่แล้วบ้านเมืองมีขุยมีตาข้าทำผิดก็ต้องถูกลงโทษดังนั้นข้าจึงตัดสินใจที่จะส่งคืนอำนาจทหารและเข้าไปในหอหมื่นปีศาจด้วยตัวข้าเอง เจ้าบ้านี่มันคิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย ตามสูตรที่คุ้นเคยใช่ไหมล่ะข้าคิดเอาไว้แล้วว่านายท่านคงเป็นจอมมารจริงๆเจ้าครอบงำและนำกองทหารไปทำชั่วต่อให้ข้าสับเจ้าเป็นร้อยครั้งก็ยังไม่พอเลยด้วยซ้ำไม่ว่าเขาคิดจะทำอะไรเราก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนให้เร็วที่สุดจะปล่อยให้เจ้านี่พ่ามไปเรื่อยมากกว่านี้ไม่ได้ แต่เนื่องจากเจ้ามีส่วนช่วยอย่างมากต่อราชวงศ์หยินเย่ว์และรู้จักกลับใจข้าก็จะลงโทษเจ้าเพียงเล็กน้อยและให้คำตักเตือนแก่เจ้าเจ้าอย่าถูกลงโทษให้เข้าไปในหอหมื่นปีศาจเพื่อฝึกฝนเป็นเวลาครึ่งเดือนส่วนกองกำลังเกาะถ้ามี100,000 นายและทหารม้ามังกร 1,000 นายนั้นแฮม ข้ายังพูดไม่ทันจบเลยนะนี่ก็เริ่มออกตัวปกป้องเขากันแล้วเหรอ แน่นอนข้าจะไม่รับคืนเพราะข้าส่งมอบรางวัลให้กับเจ้าไปแล้วเพียงแต่โปรดจำไว้อย่างหนึ่งที่ข้ามอบสิ่งเหล่านี้ให้ก็เพื่อให้เจ้านำพวกเขาไปปกป้องบ้านเมืองไม่ได้ เฉิงซุนและมู่เซินถูกฆ่าตาประทับท่าเซียนไปแล้วข้าคิดจะส่งพวกเขากลับไปเพื่อให้เป็นสายลับและนำกองทัพทหารจำนวนล้านนายและทหารม้ามังกรอีก10,000 นายกลับมาให้ข้านะอนาคตข้าจะระดมพลเพื่อก่อกบฏไงฟาบาทท่านต้องยึดอำนาจทางทหารของฉินเฟิงคืนนะขอรับนี่เจ้ากำลังสอนให้ข้าบริหารอยู่หรือ ฉินเฟิงจะถูกเนรเทศไปยังหอหมื่นปีศาจเป็นเวลาครึ่งเดือนชีวิตความเป็นความตายขึ้นอยู่กับประสงค์ของพระเจ้าให้ตายเถอะฟาบาทแสดงเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าเขาลำเอียงอยู่แค่ไหนนิกายสีทองคำทั้งหมดถูกทำลายแต่กลับลงโทษแค่ถูกเนรเทศไปยังหอหมื่นปีศาจแค่ครึ่งเดือนเนี่ยนะ เข้าไปในหอหมื่นปีศาจครึ่งเดือนลงโทษแรงเกินไปหรือเปล่าร่างกายของเจ้าหนูนั้นจะรับไหวได้อย่างไร ไม่ใช่นะ ท่านมาเป็นจักรพรรดิได้ยังไงข้าทำลายนิกายอินทรีทองคำของท่านเลยนะท่านจะลงโทษแค่ให้ข้าเข้าไปในหอหมื่นปีศาจแค่ครึ่งเดือนเนี่ยนะแบบนี้จะไปโน้มน้าวประชาชนได้อย่างไรกันความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนคุณธรรมมันมีอยู่ไหมเอ๊ะฮะไอ้เจ้าเด็กบ้านี่ จบกันลูกเขยข้าชอบสร้างแต่ปัญหาจริงๆเลยนะ ข้าจะยึดอำนาจทหารของชินเฟิงกลับคืนมาและให้เขาพิชิตหอหมื่นปีศาจ เอาไปเลยครับ นะนี่เจ้าฟาบาททรงกระทำถูกแล้วขอรับ ช่างเถอะ ฟาบา2 วันมานี้ข้าแทบจะไม่ได้พักเลยคงต้องขอลาอยู่สัก 2-3 วันนะขอรับหายเหนื่อยแล้วข้าจะรีบเข้าไปในหอหมื่นปีศาจเพื่อรับการลงโทษอย่างแน่นอนตามใจเจ้าเถอะ สมกับเป็นเจ้าจริงเลยนะเจ้าลูกเขยของข้านี่ดื้อชะมัดเลยนะ อะไรนะขอลาหยุดแล้วฝ่าบาทก็ให้เนี่ยนะฝ่าบาทข้าขอคัดค้านนี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฝ่าบาทท่านสมองกลับเรื่องไงกัน อย่าห้ามข้านะนายน้อยมีสติหน่อยสิลีจือแล้วใจข้าทำยังไงเล่า เฮ้ย กับตระกูลเจี้ยนซาน นี่เจ้าเด็กบ้าเจ้าคิดจะทำอะไรกันนะ ลูนะนี่เจ้าทำไม่ถูกต้องนะคิดว่าลูกเขยของข้าจะทำอะไรต้องบอกเจ้าทุกอย่างหรือไง ฮะลูกเขยเหรอคิดว่าลูกสาวของเจ้าคู่ควรกับเขาหรือไงกัน เรื่องนี้เจ้าพูดออกมาเลยดีไหมชินเฟิงเจ้าพอจะมีเวลาไปที่วังหลันโม่เพื่อทานข้าวกับเราสักมื้อไหมกินข้าวเหรอ หาของขวัญไปฝากหน่อยดีกว่าไหมนะ ว่าไงนะเสี่ยวเฟิงทำลายนิกายสีทองคำเลยขอรับท่านปรมาจารย์เสี่ยวหาวโชคดีจริงๆที่มีพี่ชายแบบนี้ ในเมื่อตอนนี้เสี่ยวเฟิงก็ลงมือขนาดนี้แล้วตระกูลของเราจะตอบสนองอย่างไรดีล่ะอย่าใจร้อนไปเลยตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ต้องนิ่งเฉยเมื่อ7 ปีก่อนแล้วนะความกดดันไม่ได้อยู่ที่ราชวงศ์หยินเย่วหรือตระกูลฉินของเราแต่เป็นราชวงศ์ต้าเซี่ยต่างหากล่ะ ผู้เจ้าว่ากันมาสิสามารถทำอะไรเพื่อข้าได้บ้าง ฉินเฟิงทำลายนิกายสีทองคำนี่นับเป็นสัญญาณอันตรายอย่างยิ่งขอรับนี่เป็นความตั้งใจของฉินเฟิงหรือจากพันหกวิถีกันนะหากเป็นความตั้งใจของฉินเฟิงนั่นต้องเป็นอุบายที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลฉินไม่ใช่หรือหากเป็นความตั้งใจของจากพันหกวิถีที่จงใจสร้างรอยร้าวด้วยการแสดงความโปรดปรานต่อตระกูลฉินละไม่ว่าจะทางไหนก็ไม่ใช่เรื่องดีสำหรับพวกเราทั้งสิ้นใช่แล้วตอนนี้ทั้งสองดินแดนอยู่ในสภาวะสงครามหากตระกูลฉินย้ายฝั่งเราจะถูกโจมตีจากทั้งสองฝ่ายได้ก่อนหน้านี้ก็ว่ายากแล้วที่เราจะกำจัดตระกูลฉินพอตอนนี้อยู่ในสภาวะสงครามมันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก ข้าไม่เห็นด้วยที่เราจะกำจัดตระกูลฉินขอรับเราต้องเน้นไปที่การทำดีเพื่อสร้างใบหน้าตาแก่บ้านี่หากเราจะเปิดศึกภายนอกก็ต้องกำจัดเนื้อร้ายจากภายในก่อนตระกูลฉินต้องถูกทำลาย แม้ว่าเราจะต้องสูญเสียกองกำลังพลแต่เราก็ต้องทำลายตระกูลฉินมิเช่นนั้นศึกครั้งนี้เราแพ้นะ ในตอนนั้นหลังจากที่ตระกูลฉินสูญเสียผู้มีพรสวรรค์ในตระกูลถึง2คนจิตการในราชสำนักก็มีฟางฉางเข้ามาช่วยเหลือข้าก็คิดว่าคงเบาใจได้แต่ใครจะไปรู้ล่ะมีเช่นนั้นข้าคงไม่เอาเวลาไปเลือกสนมเพิ่มหรอก ความจริงที่ข้านำกองทัพไปถล่มนิกายสีทองคำแต่กลับไม่ได้รับลงโทษอย่างรุนแรงถูกกระจายไปทั่วราชวงศ์หยินเย่ว์แล้วผู้เจ้าจงไปควบคุมทิศทางและความเห็นของประชาชนเอาไว้นะรับทราบเจ้าค่ะนายท่านรอฟังข่าวได้เลย ข้าคิดว่าฉินเฟิงนั้นจะเป็นวีรบุรุษเสียอีกไม่คิดเลยว่าจะเป็นคนแบบนี้ก็ไม่ใช่นะสิการให้ความสำคัญกับความรักความชอบธรรมและนำความอบอุ่นมาสู่ผู้คนอะไรนั้นก็แค่สร้างภาพหลอกลวงกันทั้งนั้นพวกเจ้าจะบ้าเหรอกล้าดีไงมาใส่ร้ายนายท่านราชบุตรที่3ใช่แล้วเจ้าไม่รู้อะไรจริงก็อย่าพร่ำไร้สาระเหตุผลที่ท่านราชบุตรที่3ทำลายนิกายสีทองคำนั้นก็เพื่อช่วยเหลือหญิงสาวหลายพันคนต่างหากเราไม่จริงนะหรือว่าการหายตัวไปของหญิงสาวที่เคยเป็นคดีแปลกประหลาดที่สุดในหยินเย่วจะเป็นฝีมือของนิกายสีทองคำ ก็ใช่นะสินิกายสีทองคำจับตัวสาวๆหลายแสนคนเหล่านั้นไปก็เพื่อเอาใจประมุขของพวกเขาและเบื้องหลังของพวกเขาก็คือตระกูลเจี้ยนซานที่โด่งดังแถมเบื้องหลังของตระกูลเจี้ยนซานก็ยังเป็นสองราชบุตรอย่างหลงเย่กับเฉินโจ ข้าชื่อตงฟางเป็นหนึ่งในสตรีที่หายตัวไปเจ้าค่ะ